สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆสมาชิก ใครเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ วันนี้ก็มาสรุปผลนะคะลาวพัฒนานะคะของงวดวันที่ สิบหก นะคะ เดือน สิบเอ็ด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับพี่ๆสมาชิกนะคะ ทั้ง ในกลุ่มนะคะ แล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะคะ วันนี้มีใครมารับชมนะคะ แนวทางที่สาวโอนให้ไปหรือเปล่าเนาะ วันนี้นะคะ แตกทั้งสองเลยนะคะ ทั้งสองสูตรนะคะ เข้าทั้งสองสูตรเลยนะคะ วันนี้ หลังจากที่หลุดมาหลายงวดนะคะ พี่ๆ บางทีก็วิ่งรูดนะคะ จับผิดตัวนะคะ วันนี้ก็ เข้ารูดไปนะคะ เดี๋ยวมาสรุปผลนะคะ ผลในงวดนี้นะคะ พี่ๆ ให้ไปนะคะ งวดนี้ไม่ได้จุดธูปให้นะคะ ให้ไปสองสูตรนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียว แล้วก็ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดนี้มีแค่สองสูตรนะคะ ถ้าใครมารับชมก็ แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจนะคะ มานำเสนอแนวทางนะคะ ตัวเลข เด็ดๆนะคะ มาแบ่งปัน สวัสดีค่ะ คุณรันเนาะ คุณรันคนรักหวยนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงแอดก็จะเป็นแห้งๆหน่อยนะคะพี่ๆนอนดึกทุกวันเลยนะคะ นอนดึกทุกวันเนาะ <coughs> คุณรันเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เนาะ ไม่ได้ไป รับชมเลยนะคะ พี่ๆก็กราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ ยุ่งๆนะคะ ไม่ได้ไปรับชมเป็นกำลังใจให้เนาะ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะ มี ตัวเลขเด็ดๆนะคะ หรือว่ายังไม่มีตัวเลขนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมแอดรันได้นะคะ แอดรันนี่ก็คำนวณสูตรดีมากเลยนะคะ วันนี้เนาะ วันนี้ก็เฮงๆปังๆหรือเปล่าเนาะวันนี้เนาะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวสรุปผลให้ดูเนาะ วันนี้นะคะ ผลที่ออก ผลที่ออกวันนี้นะคะ อุ้ยพี่ๆขอโทษค่ะ <coughs> เสียงแอดก็แหบแห้งนะคะพี่ๆ นอนดึกทุกวันนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยเนาะ วันนี้นะคะ ผลที่ออกเจ็ด เจ็ดแปดนะคะ แล้วก็ สาม เจ็ด สาม แปดนะคะพี่ๆวันนี้ถ้าใครวิ่งรูดนี่ก็ยินดีด้วยนะคะสาวโอนเอ่อคุณทันบอกลาวผมให้เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดอ๋อเสียดายนะคะ ให้ ตัวเอ่อให้ตัว ตัวเด่นมานะคะแต่เจาะไม่เข้าเนาะ ถ้าเข้าก็เข้าเจ็ดแปดใช่ไหมคะคุณรัน ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะวันนี้วันที่สิบหกรัฐบาลไทยโอ้โหผิดแต้มเดียวเหมือนกันนะคะสะโอนเจาะให้เนาะ วันนี้นะคะผลที่เข้านะคะ จับเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดศูนย์อ๋อใช่ค่ะเสียดายเนาะแอดรัน วันนี้นะคะแอดให้เด่นไปที่สองนะคะแล้วก็เจ็ด สองไม่มานะคะเจ็ดมานะคะวันนี้ วิ่งรูดเม็ดเดียวที่เจ็ดนะคะถ้าใครนำไปรูดไปวิ่งนะคะเจ็ดก็เข้าไปในเลขล่างชุดหกตัวด้วยนะคะแล้วก็เลขล่างชุดสี่ตัวเนาะ เม็ดเดียวนะคะแอดให้เจ็ดนะคะวันนี้ถ้าใครไปวิ่งรูดก็ยินดีด้วย สำหรับแนวทางที่เข้านะคะพี่ๆวันนี้ตัวเลขอาจจะขี้เหร่หน่อยนะคะพี่ๆเนาะ ตัวเลขไม่สวยนะคะแต่แนวทางเข้านะคะวันนี้ ให้เน้นไปที่เจ็ดสามนะคะมาในตัวกลับนะคะมาในตัวกลับ ชุดนี้นะคะพี่ๆสาวโอนเน้นให้นะคะว่าเป็นตัวที่ชอบนะคะเข้าไปในตัวกลับนะคะสายรูดวิ่งวันนี้นะคะก็ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็มาเข้าคู่นี้นะคะ เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดนี่มาเข้าตรงๆนะคะในเลขล่างชุดหกตัวนะคะก็ยินดีกับพี่ๆสปปลาวด้วยนะคะ อ๋อแอดรันนะคะแอดรันวันนี้เลขธูป เอ่อเข้าแปดเก้านะคะเนาะเลขสวยมากเลยนะคะ เลขธูปแอดรันวันนี้เข้าแปดเก้านะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะถ้าใครนำไปรูดวิ่งวันนี้เข้า เอ่อ เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดแปดนะคะมาทั้งล่าง ในชุดหกตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะพี่ๆวันนี้ก็ถือว่า ปังนะคะถือว่าปังเพราะว่าถ้าใครรูดสามนะคะวันนี้โอ้โหมาทั้งล่างทั้งบนเลยเนาะ ก็สรุปแล้วนะคะสายรูดวิ่งวันนี้เข้าเจ็ดสามกับเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดสามมาในตัวที่แอดเน้นให้นะคะเดี๋ยวมาดูตารางนะคะ ตารางวันนี้นะคะเข้าเจ็ดสามสามเจ็ดไปนะคะถ้าใครจับไปเป็นแนวทางเนาะ สำหรับตารางกำลังวันนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะในตารางเข้าเจ็ดสามไปนะคะ เดี๋ยวมารับชมของชุดโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะวันนี้ ให้เด่นไปที่สามกับสี่นะคะสี่ไม่มานะคะพี่ๆสี่หลุดไปนะคะสามมานะคะสำหรับโค้งสุดท้าย ฟันโค้งสุดท้ายฟันที่สาม เน้นๆให้เลยนะคะสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะ ก็ให้ไปสามนะคะเม็ดเดียว สำหรับแนวทางที่เข้านะคะพี่ๆแนวทางที่เข้าเข้าคู่นี้นะคะ อยู่ในชุดเน้นนะคะพี่ๆ เข้าแปดสามนะคะแปดสามนี่มาใน เลขบนนะคะพี่ๆ เลขบนชุดสี่ตัวนะคะ <coughs> ก็เข้าแปดสามไปนะคะแปดสามมาในเลขบนนะคะ เพราะว่าชุดเน้นนะคะชุดเน้นสะโอนให้ไปนะคะมีหกคู่นะคะรวมกับหกสามนะคะก็จะมีสามศูนย์ สี่สาม หนึ่งสี่ สี่สองแล้วก็แปดสามนะคะพี่ๆ ให้ชุดกันไปสองคู่นะคะชุดกันก็ผิดแต้มเดียวนะคะให้เจ็ดสี่ไปเนาะ ให้หกสามนะคะก็ออก สามเจ็ดนะคะพี่ๆเสียดายเนาะแต่ในกลุ่มก็เข้าคู่นี้ไปนะคะในกลุ่มไลน์เนาะ แปดสามนะคะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มแล้วก็ทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะพี่ๆ สามตัวเกือบแตกนะคะพี่ๆเจ็ดสามหกเนาะผลที่ออกนะคะเจ็ดสามแปด สำหรับชุดจับวินนะคะพี่ๆจับวินเข้าคู่นี้นะคะถ้าใครนำไปจับ คู่จับวินกันนะคะ เข้าสามเจ็ดไปนะคะสำหรับ ลาวพัฒนาในงวดนี้ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะเฮงๆปังๆกันเนาะ ก็ฝาก มารับชมด้วยนะคะในงวดหน้าของวันจันทร์นะคะมาอ๋อไม่ใช่วันจันทร์นะคะวันศุกร์นะคะมาเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจนะคะมานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆนะคะมาแบ่งปันเนาะแนวทางก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะพี่ๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะลองไป ดูหลายๆอาจารย์เปรียบเทียบกันก็ได้นะคะ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะคะก็ สามารถนะคะ กดที่ลิงก์นะคะใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวสะโอนจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะท่านใดสนใจก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะคะไปอยู่ในกลุ่ม เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะในกลุ่มก็มีพี่ๆสมาชิกตอนนี้นะคะสองร้อยกว่าท่านนะคะวันนี้ก็ ยินดีกับทุกท่านนะคะวันนี้รวยๆปังๆกันเนาะในกลุ่มนะคะ เข้าตัวที่แอดเจาะให้แปดสามนะคะวันนี้แล้วก็ เข้าตารางแล้วก็เข้าชุดจับวินนะคะแล้วก็มาในสายวิ่งรูดนะคะวิ่งรูด วิ่งรูดใน ในกลุ่มนะคะสอนให้วิ่งรูดที่สามนะคะวันนี้ถ้าใครรูดวิ่งที่สามนี่ ในกลุ่มนะคะก็ได้ทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ แต่ในเม็ดเดียวนะคะสอนให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะก็เข้าเจ็ดสามไปเหมือนกันเนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะงวดหน้าก็ฝากตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่ๆเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะเวลาที่สะออนลงให้นะคะ แล้วก็สำหรับฮานอยนะคะ ก็ เข้าเป็นบางวันเนาะบางวันก็หลุดนะคะก็มีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะแต่ส่วนมาก ก็ ส่วนมากจะเข้านะคะพี่ๆตัวเด่นตัวฟันนี่หลุดน้อยนะคะถ้าใครนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็เข้านะคะพี่ๆสวัสดีพี่ๆชอช้างชอชิงไปหมดแล้วนะคะพี่ๆฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะใครเข้ามาใหม่เนาะ วันนี้ก็เข้าสองสูตรนะคะเข้าชุดโค้งสุดท้ายแล้วก็สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะพี่ๆใครเข้ามาแล้วก็ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ มีท่านใดได้ค่ากับข้าวไปไหมเนาะวันนี้นะคะ ให้วิ่งรูดที่เจ็ด แล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายก็เน้นให้นะคะแปดสามแล้วก็ฟันให้นะคะสามเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ท่านใดนะคะสนใจเข้ากลุ่มนะคะก็สามารถกดคลิก ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ สโอนมีกลุ่มให้ฟรีนะคะพี่ๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ วางแนวทางให้ฟรีเนาะในกลุ่มนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาขึ้นไลฟ์นะคะรอบดึกๆเนาะสำหรับสายรูดวิ่งวันนี้นะคะให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะคะก็เข้าเจ็ดสามกับเจ็ดแปดไปนะคะ มาในเลขล่างหมดเลยนะคะวันนี้ เลขล่างของชุด สี่ตัวนะคะแล้วก็ชุดหกตัวนะคะมาในพี่ๆสปป.ลาวด้วยนะคะเพราะว่าบางพื้นที่ก็เล่นไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนมากก็จะเล่นชุดสี่ตัวเยอะกว่าเนาะสำหรับ สำหรับ พื้นที่ทางไทยเราเนาะ สามเจ็ดนะคะมาในตัวที่แอดเน้นให้ด้วยนะคะเน้นให้ห้าคู่นะคะสำหรับสายรูดวันนี้นะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่นะคะเน้นไปที่เจ็ดสามเนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะสายรูดวิ่ง ตัวหนังสือขี้เหร่หน่อยนะคะพี่ๆเดี๋ยว แอดจะปรับปรุงนะคะขอโทษขออภัยด้วยนะคะอาจจะ รกรุงรังนิดนึงเนาะ สำหรับตารางนะคะก็เข้าสามเจ็ดไปนะคะในตาราง สำหรับโค้งสุดท้ายนะคะก็ขออนุญาตสรุปอีกรอบนะคะเพราะว่าบางท่านก็เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ โค้งสุดท้ายก็เข้าเด่นไปที่สามแล้วก็ฟันสามนะคะแล้วก็เข้าตัวที่ เสาออน เน้นให้นะคะเป็นชุดเน้นนะคะชุดเน้นก็จะมีหกคู่นะคะพี่ๆเข้าสามแปดไปนะคะมาในเลขบนนะคะมาในตัวกลับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะสำหรับชุดจับวินนะคะก็เข้าสามเจ็ดไปนะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะพี่ๆเกือบเข้าสามตัวเนาะ ให้เจ็ดสามหกนะคะผลที่ออกเจ็ด สามแปด เสียดายเนาะผิดแต้มเดียวนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หลังจากที่หลุด หลุดมาหลายงวดอยู่เนาะพี่ๆ เพราะว่าบางพื้นที่เออบาง บางท่านก็ติดตามนะคะ พอหวยไม่เข้าก็เข้าใจนะคะ เพราะว่า พี่ๆก็ไม่ได้เข้ามารับชมกันเนาะก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะ หลายๆอาจารย์นะคะพี่ๆ อาจารย์ไหนที่ให้แนวทางตัวเลขเด็ดๆก็ลองเข้าไปเปรียบเทียบกันก็ได้นะคะ กับสาวออนเนาะที่จริงวันนี้นะคะคำนวณสูตรมาได้มันมีเจ็ดมีศูนย์นะคะพี่ๆแล้วก็สามนะคะ แล้วก็มีแปดเนาะแต่บางทีก็ จับ ตัวเด่นมาบางทีก็จับเจาะไม่เข้านะคะพี่ๆ แต่วันนี้ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ เจาะเข้าอยู่เนาะเข้าแปดสามนะคะ เกือบเข้าเจ็ดสาม ให้กันไปเจ็ดสี่กับสามหก สามหกนี่เน้นให้นะคะพี่ๆสามหกนี่ก็เป็นตัวที่ชอบนะคะแต่ไม่ออกนะคะมาออกสามเจ็ดแทนเนาะ สำหรับงวดหน้านะคะวันศุกร์นะคะสาวออนก็ขออวยพรให้พี่ๆสมาชิกนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเฮงๆปังๆนะคะขอให้มีโชคมีลาภกันเนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะคะวันนี้สาวออนก็ให้วิ่งรูดไปที่สี่นะคะถ้าใครวิ่งรูดที่สี่ก็ยินดีด้วยนะคะ ในรัฐบาลไทยก็ให้เม็ดเดียวไปที่สี่เนาะก็เข้าไปใน เอ่อเลขล่างนะคะวันนี้เนาะ ผลที่ออกเลขล่างก็หกสี่เนาะเสียดายนะคะในโค้งสุดท้ายแอดเน้นให้นะคะ สี่เก้า สี่เก้าไม่มานะคะ มากลับหัวนะคะพี่ๆมาเลขเก้าเป็นเลขหกนะคะกลับหัวกันเนาะเสียดายมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแอดก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะนอนหลับฝันดีนะคะโชคดี ในทุกๆวันนะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ฝากเข้ามารับชมนะคะเข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ในแนวทางทุกๆแนวทางนะคะก็จะมีหวยฮานอยนะคะแล้วก็รัฐบาลไทยรัฐบาลลาวนะคะสาม แนวทางนะคะที่สะโอนลงให้ในหน้า YouTube นะคะแล้วก็ในกลุ่มเนาะในกลุ่มหลักๆก็จะมีสามแนวทางนี้นะคะท่านใดสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถกดคลิกที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะมีลิงก์ให้นะคะ เข้าไปเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะตอนนี้ก็มีพี่ๆสมาชิกในกลุ่มนะคะสองร้อยกว่าท่านนะคะเปิดมาน่าจะได้เดือน น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะคะพี่ๆเนาะ ประมาณนี้นะคะยังไม่ครบเดือนนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะในกลุ่ม วันนี้น้องแอดขออนุญาตลงไลฟ์นะคะพี่ๆเอาไว้เจอกันใหม่ในลาวพัฒนางวดหน้านะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะกราบสวัสดีค่ะ